สนุกคิดคณิตศาสตร์เรื่องการคูณเศษส่วนกับจำนวนนับ เด็กๆเรียนรู้วิธีการบวกเศษส่วนไปแล้ว ถ้าเป็นการบวกเศษส่วนจำนวนเดียวหลายๆจำนวน น้องๆจะหาคำตอบได้อย่างไร
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ สวัสดีค่ะ
โอ้ วันนี้ดูสดใสนะเสียงดังๆสวัสดีครูเสียงดังมากเลยเมื่อกี้ครูไปแอบมองวิ่งเล่นกันสนุกสนาน นะ เมื่อได้ออกกำลังกายแล้วก็หวังว่าสมาธิจะดีขึ้นเรามาดูสิว่า ฝั่งนี้สัตว์ ไม่ค่อยดีเลยดูเลยไปวิ่งไม่เป็นไร นะคะอ่ะวันนี้เราก็มาสนุกสุขสันต์กับคณิตศาสตร์นะฮะหลายคนเริ่มชอบแล้วนะคะวันนี้จะมีอะไรนะฮะให้นักเรียนดูบ้างนะคะ ยังจำได้ไหม อ่านว่า จำไม่ได้ช่วยจำหน่อยนะ
เศษ
เศษ
สี่
สี่
ส่วน
ส่วนหก
หก
ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
เศษ1/6นะคะมีกี่จำนวนคะ
สี่จำนวน
มี4 จำนวนถูกไหมคะ ถ้าครูจะเขียนว่าเศษ1/6บวกด้วยเศษ1/6บวกด้วยเศษ1/6บวกด้วยเศษ1/6เท่ากับเท่าไหร่คะหรือมองเห็นเลยมองเห็นเลยเศษ
เศษ 4
โอ้ยเราชำนาญบวกแล้วใช่ไหมคะจำนวนที่มาบวกเนี่ยนะคะเท่ากันเนี่ยเขียนอีกรูปแบบหนึ่งได้ว่า บวกกัน4จำนวนเศษส่วน เราใช้วิธีอะไรได้4เอ้าคูณ4คูณด้วย
1
เศษ1/6ก็ย่อมเท่ากับ
เศษ4ส่วน
เศษ4/6ถูกไหมคะอ่ะไหนลองอีก เศษส่วน1เศษ1ส่วน
ส่วน
9มีกี่จำนวนคะ5 จำนวนเศษ1ส่วน9บวกเศษ1ส่วน9บวกเศษ1ส่วน9
จำนวน
บวก
บวกด้วยเศษ1ส่วน9บวกด้วยเศษ1ส่วน9ครบยังคะ
เศษ ครบแล้วครับ
เท่ากับเศษ
5
เศษ5 ส่วน 9
5 ส่วน 9นะคะ5จำนวนคูณด้วยเศษ
1 ส่วน 9
1 ส่วน 9เท่ากับ
เศษ 5ส่วน 9
เศษ 5 ส่วน9นักเรียนได้ข้อคิดอะไรจากตรงนี้บ้าง ได้อะไรอ่ะ ฮะเหมือน ทำไมคะ5ไปคูณ
1
1ถูกไหมแล้วก็ส่วน
เท่าเดิม
เท่าเดิมอันนี้ก็เหมือน4ไปคูณ1แล้วก็ส่วนเท่า
เดิม
เดิม
เดิมถูกไหมคะครูลบลองโจทย์นี้บ้าง3คูณด้วย แปลว่าเศษ4ส่วน5ทำไมคะ บวกกันเท่าไหร่คะ กี่จำนวน
3
บวกกันกี่จำนวนนะคะ
3
3 จำนวนก็เท่ากับเมื่อกี้เราบอกเหมือนใช่ไหมเหมือนใช่ไหมเหมือนเอาตัว
3 จำนวน
เศษเนี่ยมาบวกกัน ส่วนทำไมนะคะ
เท่ากัน
เท่าเดิม เท่ากับเท่าไหร่คะ
12
เท่าไหร่คะ
12 ส่วน 5
2 ส่วน 5
เศษ 12ส่วน5
12เศษ12ส่วน
ส่วน5
5เราบอกว่าเราไม่ตอบอย่างนี้ใช่ไหม เพราะว่าไม่ง่ายใช่ไหมดูแล้วไม่ง่ายใช่ไหมไม่เป็นแบบอย่างง่ายเราตอบเป็นอะไรนะเศษเกินเร็วๆๆ
2เศษ 2ส่วน 5
ตอบเลย 2 เป็นจำนวนก็2เศษ 2 ส่วน
2 ส่วน 5
ได้ไหมคะ แต่บางคนบอกว่าโอ๊ะ นะเราไม่บวกกันอย่างนี้แต่เราใช้วิธีนะคะใช้วิธีคูณเลยได้ไหม
ได้
ใช้วิธีคูณเลยได้ไหมเช่น ตรงเนี้ยตรงขั้นเนี้ยนะคะเราไม่บวกกันธรรมดาว่าออกกันนะเราทำไมคะ เราเขียนรูปนี้ได้ไหมคะ ได้ไหม ได้ไหมคะได้ไม่ได้ได้ก็เพราะว่า4นะคะที่เป็นตัวเศษเนี่ยมาบวกกัน3จำนวนใช่ไหมคะก็เป็น3คูณด้วย4ส่วนคงเดิมคำตอบคือ
ได้ 12
12ส่วน
5
5และก็คือ2 เศษ
เศษ 2 ส่วน 5
2 ส่วน 5นะคะหรือโอ้ยบวกนี่ไม่เอาละขั้นตอนมันยุ่งยากเขียนว่า3คูณด้วยเศษ4ส่วน5เท่ากับ
12
3คูณ4เลยได้ไหมคะแล้วส่วน5 เอาตั้งแต่ตรงนี้มาเลยได้ไหมคะ
ได้
ได้ไหมคะได้นะคะก็ยังคงเป็นเศษ12ส่วน5เท่ากับ2เศษ2ส่วน
ห้า
5เหมือนกันเลยอันไหนดู ชอบมากกว่ากัน
คูณ
นะคะได้ผลลัพธ์แล้วก็อธิบายได้แล้วก็สั้นด้วยนะคะให้พอเข้าใจอ่ะทีนี้นักเรียนบีครูบีเบี้ยไว้ในช่องแอบซ่อนไว้ทุกวันเลย มีเบี้ยของครูใหญ่หน่อย ของนักเรียนเล็กหน่อย เดี๋ยวเรานักเรียนมาจัดเบี้ยกันนะคะตามประโยคที่ครูจะเขียนไว้ ครูเขียนโจทย์ไว้ว่านะคะครึ่งหนึ่งของ8นักเรียนต้องมีเบี้ยเท่าไหร่ก่อนคะ
แปด
8 อัน
8ของครูก็มี8นะคะ ครึ่งหนึ่งครึ่งหนึ่งแปลว่า
สี่
ทำไมคะปึ๊กปึ๊กปึ๊กใช่ป่ะใช่ป่ะ ปึ๊ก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 อย่างนี้ก็ได้ใช่ป่ะคะใช่ไหมคะไหนนักเรียนลองทำสิคะ
ครับ
ใช่ไหมครูอาจจะปึ๊กปึ๊กปึ๊กออกมาอย่างนี้ แล้วใส่ไว้ นี่ก็อีกกลุ่มหนึ่งจัดเป็น2กลุ่มนะครึ่งหนึ่งก็ได้กลุ่มละ
สี่
4ใครไม่อยากจัดอย่างนี้อาจจะจัดอีกแบบหนึ่งก็ได้นะ มีใครจัดอีกแบบหนึ่งมีไหม ใช้อย่างนี้ก็ได้ใช่ไหมคะ ได้ไหม ได้ไหม
ได้
ได้ป่ะเอ้ยแต่สีไม่เหมือนกันเลยก็ไม่เป็นไรค่ะก็ส่วนหนึ่งก็4ใช่ไหมคะ นะคะเป็นเศษ1ใน2ถูกไหมคะอันนี้ก็คืออะไรคะ เศษ1ส่วน2อะไรคะ ของ8ก่อนใช่ไหมคะของ8ของ8นะคะ ซึ่งเท่ากับอะไรคะ เศษ 1ส่วน2อะไรคะ
แปด
คูณ
คูณ
8ถูกไหมคะ ถูกไหมคะ
ครับ
คำตอบคือ
สี่
4นะคะอีกอันหนึ่งลองอีกประโยคหนึ่งนะคะ3ใน5ของ10แสดงว่าเราต้องมี นักเรียนมี10เลยเรียง10ใช่ไหมคะ3ใน5ของ10มีทั้งหมด10ก่อน แล้ว เขาบอกว่าให้เป็น3ใน5แปลว่า5นี้ต้องถูกเบี้ยนั้นต้องถูกแบ่งออกเป็น กี่
สาม
3หรือ5 3ใน 5 ต้องแบ่งเป็น5ค่ะ
สาม สาม
ก็จัดเลย5นี่กระจายหน่อยกระจายหน่อยนักเรียนจัดเลยเป็นกรุ๊ปละ เพราะฉะนั้น จะได้ดังนี้ค่ะใช่ไหมคะ1ส่วนใช่ไหมคะ2 3 4และ5ใช่ไหมคะและเอามา คะเอามาเท่าไหร่คะ เอามา3ใช่ไหมคะสีดำนี้3ถูกไหมคะงั้นคำตอบคือ ฮะคำตอบคือ
6
6นะคะ ก็ ถูกป่ะนักเรียนเป็นไหม6ไหม6ไหมออกมา3 6ไหม6 6ไหมคะ6ป่ะคะ6เลยแยกออกมาให้เห็นเลยนะคะก็เป็น6อย่างนี้เป็นต้นแต่ถ้าเราไม่มีเบี้ยล่ะคะ แต่ถ้าเราไม่มีเบี้ยล่ะคะทำไงคะ เพราะฉะนั้นตอนนี้เราเก็บเบี้ย ไม่มีละสมมุติว่าไม่มีละ เก็บเลย มาดูนะคะถ้าเราไม่มีเบี้ยเราจะคำนวณกันยังไงนะคะ3ใน5ก็คือเศษ3ส่วน5คูณใช่ไหมคะของคูณ10ซึ่งเราเคยรู้ว่านะคะคราวที่แล้วเราเรียนไว้นะคะตอนต้นว่า มันจะเท่ากับ10คูณ
3
3ส่วน5
ใช่ไหม
ใช่ครับ
ใช่ไหมใช่เลยอ่ะทีนี้เราคำนวณเราชิ้นอะไรคะอ่ะเราเอา10ก็ได้10คูณด้วย3ส่วน5แล้วทำไงดีคะ ก็10จำได้ไหมคะคูณด้วย3ส่วนเหมือน
5
เท่าเดิมทำไงดีคะ คูณกันได้
30
30ส่วน5เท่ากับตอบไม่ได้เพราะเป็นเศษเกิน
เท่ากับ6
ทำเป็นเปลี่ยนรูปเป็นจำนวน คะ อุ้ยไม่คะ
จำนวน
อ่ะ 5 1 5อ่ะเป็นเท่าไหร่คะ
6
เป็น6ได้6ส่วน1เศษ6ส่วน1เท่ากับ6ตรงไหม
ตรง
ตรงไหม
ตรงครับ
ตรงค่ะ
ทีนี้มีอีกวิธีหนึ่ง นะคะแทนที่เราจะไปคูณตอนท้ายเราหาอะไรมาหารก่อนได้ไหม คูณด้วย3นะคะส่วน5แล้วตรงนี้เราทอนไปเลยได้ไหมคะเอาตัวมาหารเลยได้ไหมคะ ได้ไหมคะ
ได้
ได้ไหมคะเหมือนขั้นนี้เนี่ยแต่ที่ไปรวมใช่ไหมคะเป็น5 1 5 5 2 10แล้วจึงค่อยเอา2คูณด้วย3ส่วน1ก็เท่ากับ
6
ใครชอบวิธีไหนมากกว่าเลือกนะคะยิบมาคูณรวมแล้วก็หารอันนี้หารก่อนแล้วค่อย คูณก็ได้ นะไหนใครชอบวิธีที่หนึ่ง ใครชอบวิธีนี้ โอ้ใช่เท่ากันเหมือนกันทั่วประเทศหรอกแต่วันนี้มีเกมอีกแล้ว จับคู่แต่วันนี้ต้องออกกำลังหน่อยนะเดินเดินเดิน นึกออกไหม เราจะแจก นะเศษส่วน แล้วก็จำนวนนับนักเรียนจะต้องใครที่ได้เศษส่วน นักเรียนก็ต้องไปจับคู่กับคนที่เป็น จำนวนนับ พอจับคู่เสร็จปุ๊บครูอยากให้นักเรียนเดินหาคู่ที่พอใจแล้วก็ไปนั่งคู่กันนะคะแต่นักเรียนหยิบอันนี้ก่อนค่ะสมุด ดินสอหนึ่งแท่งโอ้ยเดินบ้างนะเดินแบบครูว่า แล้วเวลาเคลื่อนตัวใช่ไหมคะก็เอาของที่ไม่ต้อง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  ยังลบไม่ต้อง ไปกับสมุดและดินสอนะคะใครได้แล้วห้ามเปิดดูก่อนนะเดี๋ยวนับพร้อมกันนะแล้วเริ่มไปคุณต้องจับคู่กับอะไรคะใครได้จะเศษส่วนไปจับคู่กับจำนวน
นับ
นะครูวางไว้ก่อนนะ คุณห้ามเปิดดูนะเดี๋ยวพร้อมกันเพื่อความยุติธรรม
ขอให้ได้จำนวนนับ
ขอให้ได้จำนวนนับ ขอข้าวขอให้ขอนู่นขอนี่
อันนี้เศษส่วนชมพูจำนวนนับ
เผื่อจะได้บ้าง
เปลี่ยนโต๊ะ อย่าเพิ่งไปสีชมพูขอสีชมพูได้ป่ะ
ไม่กล้าทำด้วยสัก
เอ๊ะ
อยากได้ ได้ไหมอยากได้สีชมพูอ่ะ ได้ไหม
นะอ้าว เดี๋ยวก่อนนะคะครูต้องก่อนเปิดค่ะเปิดก่อนนะคะใครได้จำนวนนับ
ได้เศษส่วนเนาะ
นับครับ
ห้าใช่ไหม
สลับกันไหมพี่
คุณอีกคนเป็นหก นะคะใครได้เศษส่วนคะ
ส่วนค่ะ
ใครได้เศษส่วนยกหน่อย โอ้ครบเลยนะคะจะได้คู่ไม่งั้นเดี๋ยวใครมีใครมากกว่าก็จะลำบาก วันนี้ลุกขึ้นอย่าพยายามอยู่กับคู่ข้างๆเปลี่ยนหน้าคู่บ้างเอาสมุดไปด้วยเอาดินสอไปด้วยถือบัตรไป จำนวนไปด้วย
ว่ามันจำนวนน้อย
แล้วไปหาคนใหม่ๆลุกเดินเร็วๆ เมื่อกี้ครูเดินดูแล้วนะคะนักเรียนเกือบทุกกลุ่มเลยนะคะทำได้มีบางกลุ่มที่ครูเสนอแนะแล้วก็นักเรียนก็จะใช้วิธีนะคะหาผลคูณแบบที่1ที่2ตามความถนัดนะคะ วันนี้กิจกรรมของเราก็สิ้นสุดลงแล้วก็หวังว่านักเรียนจะสนุกนะครูเห็นหัวเราะล่าเลย นะจับโดยเฉพาะเรื่องจับคู่นี่ชอบมากเลยนะคะ เพราะงั้นวันนี้หมดเวลาแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ ขอบคุณค่ะ
การคูณเศษส่วนกับจำนวนนับ ใช้วิธีนำจำนวนนับคูณกับตัวเศษ ตัวส่วนคงเท่าเดิม ผลคูณที่ได้จากการคูณเศษส่วน ควรทำให้อยู่ในรูปอย่างง่าย ซึ่งอาจอยู่ในรูปเศษส่วนอย่างต่ำ จำนวนคละ จำนวนนับ หรือศูนย์